สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 16 มิถุนายน 2565 วันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะคะ หวยออกก็มีเลขในสิ่งที่เราฝันกันมานะคะ แล้วก็แปลความฝันกันมาทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเลขที่ออกหมดทุกตัวเลยนะคะ ออกหมดทุกตัวแต่มันจะอยู่ตรงที่การวางเลขแล้วล่ะค่ะ วางเลขนะคะ คือทุกฝันน่ะเราแปลความได้ตามนี้เลย ตามเลขที่หวยออกเลยนะคะหวยออกวันนี้นะคะ 361807 ข้างล่างออก 92 ข้างล่างออก 92 นะคะ ก็เป็นไปตามที่ความฝันที่ดร.แต๋วมองไว้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นความฝันของอาจารย์นิวตันนะ เขาก็เห็นผู้ชายสูงอายุ ผู้ชายสูงวัยเนี่ย หอบหิ้วชุด วิวาหอบ ชุดวิวานะคะ ชุดมงคลสมรส ชุดงานแต่งงานนะแต่เขาอายุมากแล้วไง แล้วเขาก็หอบหิ้วขึ้นรถคันนี้นะคะ เป็นรถ6ล้อ แล้วคนขับก็อายุมากแล้วเหมือนกันนะคะ คนก็อยู่ในรถเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นรถ6ล้อ ทั้งนั่งทั้งยืนนะคะ แบบสนุกสนานกันนะคะสนุกสนานนะคะ แล้วดร.แต๋วก็แปลความว่า ฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับ อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ก็คือนางเลิ้งนะคะ นางเลิ้งแล้วนางเลิ้งเนี่ยก็เป็นการปิดตัว ตั้งแต่พ.ศ. 2561 นะคะ นางเลิ้งอ่ะ ก็คือ เนี่ย ปิดตัวดร.แต๋วเขียนไว้เลยนะคะ ว่าปิดตัวพ.ศ. 2561 มีหวยใช่ไหมคะ มี61ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ตลาดนางเลิ้งนะคะ เป็นตลาด บกแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ดร.แต๋วบอกว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแล้วรัชกาลที่ 5 นะคะ ทรงเสด็จมาเปิดงานด้วยพระองค์เองเลยนะคะ เมื่อวันที่ 29 มีนาคม รศ. 118 นะคะ รศ. 118 มีใช่ไหมคะ 29 มันเป็น 92 นะคะ รศ. 118 มีคำว่า 18 ใช่ไหมคะมีค่ะ มีค่ะ แล้วดร.แต๋วบอกว่ามันจะเกี่ยวกับม้า เพราะว่ารถยนต์เนี่ยมันจะมีแรงม้า รถยนต์ดร.แต๋วแปลเลยนะว่ามันมีแรงม้านะคะ เพราะแล้วดร.แต๋วก็บอกว่าหวยงวดนี้จะเกี่ยวกับม้า สนามม้า จะเกี่ยวกับหัวม้า จะเกี่ยวกับหัวม้าลาย จะเกี่ยวกับ ปีม้า ปีมะเมียจะเกี่ยวกับเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะอ้าวแล้วทีนี้นี่แหละ คือแต่ละคนอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องแปลความว่าจะเกี่ยวกับสนามม้า แต่มีดร.แต๋วนี่แหละ มีดร.แต๋วนี่แหละที่เป็นคนพูดว่าหวยงวดนี้จะต้องเกี่ยวกับสนามม้านางเลิ้งลองไปดูคลิปต่างๆเลยนะคะไม่มีคนพูดเลยนะคะว่าสนามม้านางเลิ้งเนี่ยมี279ไร่ไม่เคยมีใครพูดนะคะจะมีดร.แต๋วคนเดียวนะคะเพราะว่าดร.แต๋วใช้วิชาความรู้ของที่ตัวเองเรียนมานะคะว่า ถ้าฝันแบบนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับมองไปที่เรื่องของตลาดนางเลิ้งดูจากการที่หอบหิ้วชุดนะคะหอบหิ้วชุดวิวาชุดวิวาเนี่ยก็จะแบบจะต้องทำแบบเหมือนแต่งงานไงการแต่งงานก็ต้องแบบให้สวยงามใช่ไหมคะก็เลยอ๋อถ้าคนขึ้นรถนะแถมขึ้นรถ6ล้อด้วยนะขึ้นรถ6ล้อแล้วก็ไปงานแต่งงานงานแต่งงานก็ต้องทำให้สวยงามก็เลยอ๋อคิดได้เลยนะว่าเอา รถมันมีแรงม้าถ้าอย่างนั้นก็จะต้องเกี่ยวกับสนามม้านางเลิ้งอ้าวแล้วก็ใช่ซะจริงๆด้วยนะคะเพราะว่า จะเกี่ยวกับรัชกาลที่5นะคะส่งมาเปิด วันที่29หวยก็เลยออก9229ไปเลยนะคะแล้ว มันก็มีฝันของคนอื่นที่บอกว่ารู้สึกว่าจะเป็นฝันของบุญพารวยนะคะ ช่องบุญพารวยที่เขาฝันว่า มีเขานั่งรถตู้นะเขานั่งรถตู้นั่งไปกับน้องภูมิแล้วก็แฟนของเขาคือน้องใจบุญแล้วก็จะมีเด็กหนุ่มผู้ชายประมาณอายุ20อะไรสักอย่างหนึ่งแหละขับรถนะคะแบบเหมือนเขาก็ไม่รู้จักหรอกแต่ผู้ชายคนนั้นนะขับรถให้แล้วก็ขับรถไปวนไปตรง ผู้ชายคนนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปที่บวงสรวง เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปบวงสรวงแล้วปรากฏว่าพอเขาไปถึงไอ้สนาม ไอ้วงเวียนที่จะต้องวนนะบุญพารวยเขาก็บอกว่าให้วนรอบอันนี้นะปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นนะ เขาก็ขับรถไม่วนซะแล้ว ผ่ากลางเอา ไอ้ตรงที่จะต้องเป็นวงเวียนน่ะแต่คนขับรถน่ะขับผ่าตรงนั้นซะแล้ว ขับผ่าตรงนั้นซะแล้วก็ไม่ถึง <laughs> ไปไม่ถึงไอ้ที่บวงสรวงแล้ว รถไปรถตู้นะรถตู้นะดร.แต๋วก็คิดในใจว่าไอ้รถตู้เนี่ยก็คือรถตู่ รถตู่ก็คือรถประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะว่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็จะเป็นตัวเป็นนายกรัฐมนตรีไงแล้วก็เป็นคนที่ดำเนินการเรื่องของ เนี่ยเรื่องของ สนามม้านางเลิ้งนะคะเพราะว่าท่านเป็นนายกคนที่29ไงดร.แต๋วตีความเอาแบบว่าถ้าเป็นรถตู้เนี่ยก็ต้องรถตู่รถตู้ก็คือรถตู่ก็เลยเอ๊ะ มันก็ต้องเป็นพวกนายก นายกประยุทธ์ก็ต้องเป็นเกิด21นะเกิดวันที่21แล้วก็ เกิดเดือนมีนาคมเดือน3พ.ศ.
497อันนี้นายกประยุทธ์นะคะดร.แต๋วคิดแบบ ถ้านั่งรถตู้ก็คือรถตู้ แล้วทีนี้ถ้าของอาจารย์นิวตันเนี่ยนั่งรถ6ล้อก็คือรัชกาลที่6รัชกาลที่6นะคะนะมันก็สรุปแล้วคิดไม่ผิดเลยนะคะคิดไม่ผิดแล้วก็เพียงแต่ว่าเวลาเราเรียงเลขเนี่ยอาจจะเรียงไม่ถูกนะคะเพราะว่าดร.แต๋วเนี่ยจะบอกเลยนะว่าอันนี้เป็นนางเลิ้งนะคะเปิด นางเลิ้งเปิดนะคะรศ118รศ118นะคะแล้วรถ6ล้อนะคะจะเกี่ยวกับรัชกาลที่4รัชกาลที่5ที่6ที่7รัชกาลที่5ที่6ที่7นะคะจะเกี่ยวกับนางเลิ้งนะคะแล้วก็จะรัชกาลที่5ก็ทรงเห็นพระสงฆ์นะคะมาเล่นม้าด้วย <laughs> มาเล่นม้ากันนะคะเล่นแข่งม้ากันกับชาวบ้านนะคะเนี่ยก็แบบอีเลิงก็คือตึกนางเลิ้งนะคะสรุปแล้วนะคะก็ดร.แต๋วอะก็ คิดว่าไอ้ที่แปลความฝันมานั้นนะใช่เลยค่ะใช่แล้วก็ แปลความไว้ไม่ผิดนะคะแต่อาจจะผิดอีตรงที่การ มาวางเลขต่างหากนะคะแต่คราวหน้าก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็จะนำความรู้เนี้ยไปใช้ต่อนะคะและทีนี้ที่ดร.แต๋วฝันบอกว่า อันนี้ที่บอกว่าหัวม้าลายนะหัวม้าลายก็คือเกิด2509ก็มีเลข ในหวยงวดนี้มีทั้งเลข2แล้วก็เลข9ใช่ไหมคะแล้วก็มีเลข0ด้วยนะ แล้วก็มีเลขคือมันมีเลขไปหมดทุกตัวเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะวางเลขไม่ถูกอีตรงนั้นเท่านั้นเองแต่ก็เรียกว่าใช้ได้นะคะเพราะว่าการแปลความฝันแล้วมีเลขอยู่ในหวยออกอ่ะ ถ้ามีเลขอยู่ในหวยออกนะดร.แต๋ว บอกเลยนะว่าอันนั้นเรามาถูกทางแล้วไม่ผิดหรอกค่ะเรามาถูกทางแล้วนะคะแล้วทีนี้เราก็มาดูซิอีตรงที่เราเคย บอกไว้ว่า เอาตรงนี้เลยนะคะเขาบอกว่า หวยงวดเนี้ยจะเป็นปีมะเมีย ก็คือ ปีมะเมียก็คือปีม้าดร.แต๋วบอกว่ามันจะต้องมีเลข7นะมันต้องมีเลข7เพราะว่าดร.แต๋วเกิดปีม้าแล้วก็มีวันประกาศลูกลื่นลูกลื่นก็คือวันที่10มิถุนา10ไหมคะเพียงแต่ว่ามันอยู่ห่างกัน10ไหมคะมิถุนาก็คือ6ใช่ไหมคะและวันอาหารโลกนะคะ16ตุลาคม ตุลาก็คือเดือน10เลข16มีใช่ไหมคะแล้วก็10มีใช่ไหมคะ1979มีค่ะมีค่ะแล้วก็ดร.แต๋วแปลความที่ท่านผู้จัดการธกส.เอกนะคะท่านบอกว่าที่บอกว่าไปสแกนร่างกายนะคะแล้วก็ ไปสแกนร่างกายแล้วก็บอกว่า แล้วก็เห็นออกมานะก็เห็นรางวัลคุณหมอได้รางวัลนะคะเหมือนทำเป็นแบบเหมือนเป็นตาชั่งนะคะแล้วก็แขวนไม้ไว้แล้วก็มันยังทำไม่เสร็จไงพอยังทำไม่เสร็จแล้วคนก็อาสาว่าจะไปช่วยทำไงอันนั้นดร.แต๋วแปลความว่าสังขารไม่เที่ยงเพราะว่า เราดูจากการสังขารไม่เที่ยงก็ดูจากว่าที่ผู้จัดการเอกเนี่ยเขาไปสแกนร่างกายไงพอร่างกายอ๋อก็คือสังขารไงแล้วทีนี้ไอ้ตรงที่เป็น ไอ้ลูกตุ้มนั้นนะมันเหมือนลูกตุ้มไงมันเหมือนลูกตุ้มแกว่งจะบอกว่าความแม่นตรงไม่แม่นตรงดร.แต๋วก็เลยแปลความว่าสังขารไม่เที่ยง ก็คือได้เลข11ได้เลข11นะคะมันยังไม่เที่ยงมันก็คือยังไม่ถึง12มันก็ยังไม่ถึง12ก็คือดร.แต๋วก็บอกว่าเอา2บวก9นะคะได้11ได้11แล้วก็เอา3บวก8ก็ได้11ก็คือสังขารไม่เที่ยงแล้วหวยออก92นะหวยออก92เพราะว่าสังขารไม่เที่ยงแล้วทีนี้แล้วผู้จัดการเอกก็ฝันอีกอันนึงก็คือว่าขณะที่ทำงานอยู่นะก็ตอนนี้กำลังจะเลิกงานแล้วปรากฏว่าพอไปตรวจบัญชีปุ๊บอ้าวมันมีเงินรับจากใครก็ไม่รู้เกินมา80 บาทก็ไม่รู้ที่มาที่ไปแต่ก็จะกลับบ้านก่อนพอกลับบ้านไปแล้วปุ๊บก็ไปเจอมะม่วงตาล มันสิบไอ้สุกๆดิบๆมะม่วงตาลอ่ะมันยังไม่สุกนะแล้วมันยังไม่สุกแต่ไปบีบแล้วมันนุ่มๆผู้จัดการเอกก็เลยเอามากิน2ลูกอ่ะ กิน2ลูกก็คือ9229นะแต่ตอนนั้นนะเราคิดว่ามะม่วงมันจะเป็นเรื่องของ10สุกๆดิบๆก็คือมันก็คือไม่ถึง80เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีเงินเกินมา80 บาทไงดร.แต๋วแปลความไว้ตรงนั้นว่าอ๋อ ถ้ามัน ยังไม่ถึง80มันก็แสดงว่ามันแค่79อ่ะก็มี79จริงๆด้วยนะมันมี79อ่ะแล้วทีนี้ ในความฝันของลุงต้อมอ่ะที่เขาบอกว่าเขาอยาก ปู่เจกอ่ะอยากกินกาแฟ2แก้วกาแฟก็คือ9ใช่ไหมแล้วก็2แก้วก็โอ้ก็ง่ายๆเองเนาะอีตอนนั้นก็ไม่ได้แปลไม่ได้คิดกันแบบนี้ไงแต่ก็คิดว่าเฮ้ยมันจะง่ายไปหรือมันจะ2992หรือปรากฏว่าหวยออก92 29อ่ะแล้วทีนี้ ตรงที่ดร.แต๋วมองว่าที่ผู้จัดการบอกว่ามีเงินเกินมา80 บาทนะแล้วก็ไปเก็บมะม่วงตาลมากิน2ลูกดร.แต๋วแปลว่ามันจะต้องเป็น79มันไม่ถึง80หวยออกมีทั้ง80มีทั้ง79แต่มันแยกออกจากกันแล้วก็กินมะม่วง2ลูกก็ถูกนะไม่ผิดเลยนะแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าอ๋อพระพุทธเจ้านะก็จะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเพราะว่าดร.แต๋วเวลามองเห็นเลข80ปุ๊บก็อ๋อ มองเลข80ปุ๊บอ๋อเกี่ยวกับเรื่องของปรินิพพานพระพุทธเจ้าปรินิพพานอายุ80แล้วก็จะไปนึกถึงความฝันของแม่เรียนนะคะที่บอกว่าเห็นหัวงูแผ่แม่เบี้ยนะคะตัวใหญ่แล้วก็ที่คอของงูอ่ะ ก็จะมีเลข45อันนั้นดร.แต๋วก็แปลความไปเลยนะว่า งูตัวนั้นอ่ะ45หมายความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เผยแผ่ศาสนา45ปี แล้วพอเรามาดูเลข80เราก็เลยอ๋อเราเข้าใจเพราะว่าถ้าเรามองเลข80เรามองเลข45เรามองเลข 29เรามองเลข35เราจะรู้เลยว่าจะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาจะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าที่ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคะเขาจะมีเลขบอกไว้ตามไอ้นี่เลยนะคะ เราดูได้ เขาเรียกมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์มันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะต้องดูแบบนั้นอะแล้วทีนี้ ที่ดร.แต๋วบอกว่าเรื่องของการเข้าพรรษาออกพรรษานะ มันจะมี ทางมันจะมีตัวบอกอะตัวบอกของการเข้าพรรษาก็คือถ้าเราทำนานะคะในช่วงเราทำนาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องเข้าพรรษาเข้าพรรษาก็เราจะอยู่วัด3เดือนเข้าพรรษานะคะ3เดือนส่วนออกพรรษานี่เราจะดูจากตรงนี้ดูจากข้าวเปลือกดูจากการเกี่ยวข้าวดูจากการหุงข้าวดูจากการนึ่งข้าวเราอันนี้ออกพรรษานะแล้วก็เราจะดูจากการกินขนมเทียนขนมเทียนนะคะขนมเทียนเนี่ยเทียนเข้าพรรษาก็ต้องเข้าพรรษานะแต่ถ้าขนม บะจ่างขนมบะจ่างก็คือ7งวดนี้ก็มีน้องปุกกี้ที่กินขนม ข้าวต้มมัดอะแต่พี่ดร.แต๋วจะแปลความว่าข้าวต้มมัดมันจะเหมือนบะจ่างไงบะจ่างก็คือวันที่3มิถุนายนเนี่ยเป็นวันไหว้บะจ่างไงนะมันจะเป็นเกี่ยวกับไหว้บะจ่างก็คือเลข3แล้วบะจ่างก็คือ7ไงก็คือดร.แต๋วบอกว่าจะต้องมีเลข3กับเลข7นะมันก็มีมันใช่นะเพียงแต่ว่ามันแยกออกจากกัน แล้วทีนี้การจะดูว่าเข้าพรรษาออกพรรษาเราดูแบบ ต่อไปเนี่ยเราจะต้องนึกถึงเรื่องถ้าเขากำลังเกี่ยวข้าวนะโอ้พี่ดร.แต๋วบอกเลยนะว่าถ้ากำลังเกี่ยวข้าวก็คือออกพรรษาเราต้องนึกถึงเลข7แต่ยังไม่พอไอ้เข้าพรรษาออกพรรษายังนึกถึงเข้าพรรษาของใคร ที่ดร.แต๋วเคยไปบอกว่าจะเข้าพรรษาของใครละอ้าวอันนี้ก็เข้าพรรษาของในหลวงรัชกาลที่10 7007ในเข้าพรรษาของในหลวงรัชกาลที่10นะแต่ทีนี้ อันเนี้ย ถ้ามอง70ก็คือ2470เนี่ยก็เป็นเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่9 2470นะรัชกาลที่9แล้วทีนี้ แล้วมันก็จะมีหลายฝันมันก็จะนึกถึงไปเรื่องของ ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยที่ พระองค์ เกี่ยวกับวันข้าวแล้วก็วันชาวนาแห่งชาตินะคะวันข้าวก็คือในหลวงรัชกาลที่8แล้วก็รัชกาลที่9นะคะเสด็จหว่านข้าวด้วยพระองค์เองนะคะที่ เขาเรียกว่าแปลงที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะจะมีแปลงของมหาลัยเกษตรนะคะก็คือวันข้าวและวันชาวนาแห่งชาติวันข้าวและชาวนาแห่งชาตินะคะแล้วสองพระองค์เนี่ยอันนี้คือสองพระองค์เนี่ยไปหว่านข้าวโดยพระองค์เองดร.แต๋วก็เคยแปลไว้ตรงนี้ เคยเขียนไว้ตรงนี้เลยนะว่าวันข้าวและวันชาวนาแห่งชาตินะคะจะมีข่าวในหนังสือนะคะแล้วดร.แต๋วก็แปลความไว้ว่าจะเป็น8อันนี้นะคะ829 829นะคะเพราะว่า เขาบอกว่า ดังนั้นจึงถือว่าวันที่5มิถุนายนก็คือวงเล็บเดือน6นะเป็นวันสิริมงคลต่อข้าวต่อข้าวนะคะแล้วก็ชาวนา เป็นพระราชกรณีของทั้งสองพระองค์ก็คือในหลวงรัชกาลที่8แล้วก็รัชกาลที่9นะคะแล้วก็สองพระองค์สองพระองค์นะคะ นี่นะคะดร.แต๋วเคยบอกไว้ ก็จะเป็นเรื่องของสนามม้านางเลิ้งที่เคยบอกว่ามี279ไร่นะคะหวยก็มีเลขทั้งหมดเลยนะคะมีทั้ง279นะคะมันจะแยกออกจากกัน เลยนะคะ279นะคะแล้วก็70พรรษาของในหลวงรัชกาลที่10นะคะมีทั้ง70มีทั้งเลข10เลยนะคะแล้วก็นายกตู่ค่ะนายกตู่นะคะนี่มีหมดเลยนะคะแล้วก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่บอกไว้ทุกอันเลยนะคะว่าวันที่29พฤศจิกาพฤศจิกานะคะ2542นะคะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบอกเลยนะคะบอกไว้หมดแล้วก็ ไอสิ่งที่เราเคยพูดไว้อะใช่นะคะใช่หมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าเลขอะมันจะ ไปอยู่คนละที่กันกับที่เราอยากได้มันไปอยู่คนละที่นะคะ แล้วที่บอกว่าเป็นพ.ศ. 1826นะคะมีใช่ไหมคะ1826นะคะ1826พ่อขุนรามคำแหงนะคะประดิษฐ์อักษรไทยมีใช่ไหมคะ มีใช่ไหมคะ739ปี ลายสือไทยมีใช่ไหมคะมีใช่ไหมคะ739ปีลายสือไทยมีใช่ไหมคะ พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรพ.ศ. 1826มีครบเลยใช่ไหมคะครบเลยค่ะไม่ผิดเลยนะคะความฝันที่ดร.แต๋วนำมาแปลความนะคะเพียงแต่ว่าเลขมันจะไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะคะ3ห่วง2เงื่อนไขใช่เลยนะคะแล้วเพื่อนชื่อ บุญเนื่องเนี่ยเป็นเพื่อนอนว28นะคะชวนไปอ่างทองวันที่18มีหมดเลยนะคะเลขที่พูดมาเนี่ยและอาจารย์ชายที่ในฝันนะคะท่านก็เกิด31นะคะ2484อายุ81ก็มีหมดเลยนะคะแล้วในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะไอ้ที่เราฝันว่ากิน แต่ละคนฝันว่าจับปลานะคะจับปลาก็คือจับก็คือ7ปลาก็คือ8นะคะใช่ค่ะอันนั้นก็ใช่นะคะจับปลา7 8นะคะแล้วก็ในน้ำมีปลาในนามีข้าวก็ใช่นะคะเพราะว่า พลตรีหลวงวิจิตรวาทการท่านแต่งเพลงไว้เพื่อ เป็น เป็นอะไรอะเป็นการสดุดีพ่อขุนรามคำแหงนะคะที่ประดิษฐ์อักษรไทยค่ะ สรุปแล้วนะคะความฝันต่างๆนะคะที่ดร.แต๋วนำมาแปลความฝันนะคะ ใช่หมดทุกเรื่องเลยนะคะ ใช่หมดทุกเรื่องเลยนะคะบางคนคือแต่ละคนอาจจะไม่เคยพูด ถ้าเราไปดูคลิปใน YouTube นะคะทุกคนแต่ละคนก็จะไม่มีใครพูดเหมือนดร.แต๋วเลยนะคะว่าอันนี้มันหมายถึงสนามม้านางเลิ้งนะอันนี้หมายถึง การออกพรรษาการเข้าพรรษานะไม่มีนะคะไม่มีเพียงแต่ว่า เขาก็จะแปลกันง่ายๆแต่อันนี้ดร.แต๋วแปลตามหลักวิชาการเลยนะคะที่จะต้องแปลความฝันแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ทำเพื่อเป็นการสอนตัวเองเลยนะคะแล้วก็จะนำความรู้ที่ได้เนี้ย ไปพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็ พัฒนาตัวเองเพื่อจะได้เพิ่มพูนความรู้คือฝันต่างๆนะจะทำให้เรามีความรู้ไงพอเรามีความรู้เนี่ยเราก็จะอยาก เราก็จะจำพอเราจะจำปุ๊บถ้าเราไม่ฝันเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่นั่นถ้าเราไม่ไปฟังความฝันของคนอื่นมาคิดนะ เราก็ไม่มีความรู้ไงถ้าเราเอาแต่ตัวเลขเข้ามานะ ถ้าเราเอาตัวเลขเข้ามาแล้วเราไม่ได้คิดเองอ่ะมันก็จะทำให้เราไม่มีความรู้เราก็จะมีแต่ตัวเลขพอหวยออกปุ๊บฉันก็ไม่ได้มีความรู้ติดตัวไงแต่สำหรับดร.แต๋วอะคิดว่าการใช้ ความรู้มาจับกับความฝันน่ะมันทำให้เรามีความรู้แล้วก็ มันเป็นวิชาการที่เราจะต้อง ใช้แบบนี้ค่ะดีที่สุดเลยเพราะว่า เราคือไม่ต้องมีครูไม่ต้องมีครูมาสอนแล้วก็ครูก็ไม่ต้องมาคิด การ คิดเขาเรียกว่าคิดโจทย์ในการสอนนะคะไม่ต้องคิดโจทย์ในการสอนแต่ถ้าคนแต่ละคนฝันเนี่ยแล้วนำความฝันนั้นมาเนี่ยก็เหมือนแบบครูคนนั้นนะตั้งโจทย์ให้เราแบบตั้งโจทย์แบบเราคิดไม่ถึงไงเราคิดไม่ถึงแต่ทีนี้ดร.แต๋วก็ ใช้วิชาความรู้นะคะที่มีอยู่เนี่ยในการแปลความฝันก็ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะถือว่าใช้ได้เพราะว่าเลขต่างๆที่อยู่ใน ที่ออกรางวัลเนี่ยมันเป็นเลขที่เราพูดถึงไงถ้ามันเป็นเลขที่เราพูดถึงอันนี้ดร.แต๋วบอกเลยนะว่ามันใช้ได้สำหรับดร.แต๋วบอกว่ามันใช้ได้ วิธีการแปลความฝันของดร.แต๋วใช้ได้เพียงแต่ว่า เอาอีตรงนี้ เนี่ยอีตรงนี้อาจจะมาไม่ถูกเนี่ยตัวเองหมายถึงว่าตัวเองนะไม่ถูกแต่จริงๆมันมีอยู่ไงมันมีอยู่แล้วในความฝันดร.แต๋วอาจจะเอามาไม่ถูก แต่มันมีคิดก็เลยบอกว่า การที่เราทำแบบนี้ ใช้ได้ สำหรับดร.แต๋วแปลความแบบนี้เรียกว่าใช้ได้ แล้วก็ถูกต้องด้วย ถูกต้องด้วย ขั้นต่อไปก็คือเรื่องของการวางตัวเลขแหละสำหรับคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ